อ๋ออ๋อสัมภาษณ์เพื่อนเหรอแป๊บนึงนะ
สัมภาษณ์เพื่อนใครวะไปใครวะเอาแนวนอน
แล้วถ่ายหน้าตึงทำไมเดี๋ยวก่อน
Everybody ready? Roll camera. Speeding. And playback.
Take that picture from that frame. I'll put it in my pocket so that every day you're with me. I keep you close to my heart.
All that I could see when I could hardly walk on my
อ๋ออ๋อสัมภาษณ์เพื่อนเหรอแป๊บนึงนะ
สัมภาษณ์เพื่อนใครวะไปใครวะเอาแนวนอน
แล้วถ่ายหน้าตึงทำไมเดี๋ยวก่อน
おはようポコ。お兄ちゃんなら大丈夫。これから頑張ってね。またね。じゃあ先輩。
If you need a lover, let me know. Oh, oh, oh. Let me in. I could treat you better, steer you roses every day. I might not have a
ก็โทรมาจุ๊บจุ๊บ say hello ในจุ๊บจุ๊บใจมันเต้นดังตุ๊บตุ๊บคิดถึงคนดี ก็ไปละจุ๊บจุ๊บมีคนรักสักคน เพียงได้ลองรักจะลืมไม่ลงเชื่อฉันไหม
ดงเนาะซึ่งซึ่งมีเป็นรายวิชาเรียนอยู่นะครับ โอเค
สวัสดีค่ะ เฌอปราง BNK โฟร์ ค่ะ เฌอขอแสดงความยินดีกับพี่แต้วฮีโร่คนใหม่ของคนไทยนะคะ ที่เป็นนักกีฬามวยสากลหญิงไทยคนแรกที่ได้รับเหรียญโอลิมปิก เก่งมากๆเลยค่ะ ทั้งต่อยเร็วแล้วก็ต่อยแรงมากๆเลย เห็นถึงพลังนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ของคนไทยจริงๆค่ะ True Power is Thai Power จริงๆค่ะ และขอแสดงความยินดีกับโค้ชเชฮีโร่ผู้อยู่เบื้องหลังการสร้างประวัติศาสตร์นำเหรียญทองโอลิมปิกกลับมาให้กับคนไทย และนำเหรียญโอลิมปิกกลับมาให้กับคนไทยได้ถึง ห้า สมัยติดต่อกัน สุดยอดเลยค่ะ เฌอก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ ต้อนรับทั้งโค้ชเชและก็พี่แต้วนะคะ True ไฟว์ จี Hero คนใหม่เข้าสู่ครอบครัว True ของเรานะคะ และขอขอบคุณพลังใจจากคนไทยทุกๆคนที่พร้อมสู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันไว้มาสอนเฌอด้วยนะคะ
อ๋ออ๋อสัมภาษณ์เพื่อนเหรอแป๊บนึงนะ
สัมภาษณ์เพื่อนใครวะไปไหนวะ เอาแนวนอนนะ
ไม่รู้ถ่ายหน้าตึงทำไมเดี๋ยวก่อน อ๋ออ๋อสัมภาษณ์เพื่อนเหรอแป๊บนึงนะ
สัมภาษณ์เพื่อนใครวะไปไหนวะ เอาแนวนอนนะ
ไม่รู้ถ่ายหน้าตึงทำไมเดี๋ยวก่อน